ณนี้เราอยู่ที่โป่งน้ำร้อนท่าปายนะครับ โป่งน้ำร้อนท่าปายมีบ่อน้ำร้อนขนาดใหญ่จำนวนสองบ่อนะครับ หลายจุดมีลักษณะน้ำผุดไหลขึ้นตลอดเวลา กินพื้นที่เป็นบริเวณกว้างบางจุดความร้อนประมาณ แปดสิบ องศาเซลเซียสนะครับ พื้นที่โดยรอบเป็นป่าเบญจพรรณนะครับ นี่นะครับมีป้ายยินดีต้อนรับ Welcome to บ่อน้ำพุร้อนนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปสู่บ่อน้ำพุร้อน ซึ่งมีอยู่สองบ่อ
งั้นเจก็ไม่ต้องรอนะ
มีอยู่สองบ่อใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
มีกี่บ่อ
น่าจะหลายบ่ออยู่นะคะ
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
มาแช่น้ำพุร้อน
แช่น้ำหนูเคยแช่ไหม
เคยค่ะ
ดีไหมคะ
ดีค่ะ
นี่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับ ที่ออกมาจากแช่น้ำพุร้อน
Like nearly every joke.
ฮัลโหล ซึ่งการแช่น้ำพุร้อนก็ถือว่ามีประโยชน์หลายอย่างนะครับ นับตั้งแต่การช่วยการไหลเวียนของระบบโลหิตนะครับ ช่วยเรื่องผิวพรรณ ช่วยเรื่องการผ่อนคลายอันนั้นเป็นเป็นเรื่องของข้อมูลข่าวสารที่ให้มานะครับ ในเรื่องของคุณประโยชน์ของน้ำพุร้อน ตอนนี้เราอยู่บริเวณทางเดินนะครับ ที่จะมุ่งหน้าไปสู่บริเวณน้ำพุร้อน อันนี้ราคายังไงครับคุณสุ ต่างชาติกี่บาทนะ
สามร้อยค่ะคนไทยหกสิบบาท
คนไทย คนไทยหกสิบ ต่างชาติสามร้อย ต่างชาตินิยมมาใช่ไหมครับ
นิยมมาแช่น้ำแร่มาก
เพราะอะไรเหตุผลที่เขานิยมมา
เอ่อ สุขภาพดีนะคะ อืม
เรื่องของสุขภาพ เรื่องของผิวพรรณ จากผมคนดำลงไปก็จะขาวขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ คุณน้ำซองลุงจะขาวขึ้นเลยใช่ไหม
ไม่
ในอัตโนมัติ
เราต้องตอบเป็นภาษาอังกฤษเพราะเราเราเป็นชาวต่างชาติ
อันนี้มาจากชาติไหนครับ
คนไทยค่ะ
I'm come from Karasin.
เอกคนไทยค่ะ
I come from America Latin.
กาฬสินธุ์
โอ้ How are you?
I'm fine, thank you, teacher.
See you again tomorrow. <laughs> อันนี้เป็นแพทเทิร์นสำเร็จรูปเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ เป็นโอไหม
นี่นะครับ ใกล้แล้วนะครับ นี่ก็เป็นน้ำที่รับมาจาก
อันนี้ไม่ร้อน
น้ำพุ ร้อนไหม หนูรู้ได้ยังไง
ร้อนนิดนึง เคยค่ะ เคยลง
เคยลงแล้วใช่ไหมครับ
ตรงนี้เหรอคะ
เออ คนไม่เยอะนี่แสดงเขากลัวเขากลัวปิดเนาะ
โอ้ นั่นดีบ่เยอะยังไงเต็มมาเนี่ย
นั่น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 ครูบาเหรอ
ฮะ
โอ้โหโอ้โหมาดู
ไหน
เขาต้องไปรวมอ้างน้ำเขาบ่ข่อยคืออยากอายใช่ปะ
โอ้พูดพูดพูด
เราไปอ่านข้างบนนู้น
เออนี่เขาก็เป็นเพื่อนกลุ่มอะไรของเขาเลย
นี่ก็เป็นเซต
เออ
ของชาวต่างชาตินะครับ ที่มาอาบน้ำพุร้อน
ต้องสะกดด้วย
แล้วข้างบนมันจะร้อนไม่ใช่เหรอ
ไปเปลี่ยนเสื้อกันก่อน
ก็ใช่ นี่ไงตรงนี้ห้องน้ำมันเป็นเป็นที่เปลี่ยนเสื้อผ้าตรงนี้
นี่นะครับต่างชาติก็มา
โอ้สะดุด
อืม
อาบน้ำพุร้อนกันอยู่บริเวณ
เดี๋ยวเล่นตรงนี้บ้าง
เออ
นี้
ตรงนี้มันไม่ใช่ร้อนเดี๋ยวดูบ่อหน่อยโอเคแล้วค่อยลง
ไม่เขาทำความสะอาดบ่อ
บอลนี้
คือน่าจะมีสวัสดี
พี่เอ๋
เขาทำความสะอาดบ่อลูกโอ้ไม่ใช่
อันนี้คือคือบ่อแยก
ใช่สิ อันนี้เขาทำความสะอาดบ่อหรือเปล่า
คลีน
คือนี่อันนี้กำลังทำความสะอาดสองอันนี้เขาจะทำความสะอาดเราก็แช่ตรงที่เป็นธรรมชาติไง
เออ เออ
อืม
เราสามารถลงแช่เลยได้ไหม แม่นบ่ครับ
ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนก่อนก็ได้
อยู่ที่เขากับเปลี่ยนนี่เป็นหยัง
ตัวนี้มันแห้งซ่าเอาตัวนั้นมันแห้ง
บ่นาราก็สิพาเข้ามาเจ้ามีอยู่
โอ้ยนู่นห้องห้องเปลี่ยนนี้
โหต้องเข้าขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
<laughs> อันนี้บ่อน้ำพุร้อนนะครับก็
เดี๋ยวคุณจะเดินขึ้นไปดูข้างบนไหม
สาม อ่าได้
อะไร
เออใช่มันมีที่ที่ข้างบนไปเดินย่อยอาหารก่อน
นี่บริเวณนี้ก็น่าจะสามารถลงไปแช่ได้แต่ตอนนี้
มันมี
ทำความสะอาดอยู่นะครับ
เออเดี๋ยวไปย่อยอาหารก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเดินขึ้นแล้วก็เดี๋ยวกลับมาแล้วค่อยมาเปลี่ยนชุดแช่
เนี่ย
เออ
บ่อนี้ก็ กำลังเติมน้ำเหมือนกัน
ที่ต้นไผ่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มันจะขึ้นไปมันจะร้อนขึ้นไปเรื่อยๆร้อนขึ้นไปเรื่อยๆร้อนขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็จุดที่น้ำแร่มันขึ้นมา
โอ้ โหอันนี้น่าจะร้อน
อันนี้ร้อนมาก
อืม
ยุบฟันเลย
มามา
ทุกฟันสิ
นี่ไงแต่ละบ่อมันจะมีบอกว่ากี่กี่องศาเห็นไหมสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่จะเป็นเลเวลเลเวลอ่ะมันจะมีอุณหภูมิต่าง
ข้อควรปฏิบัติในการแช่น้ำแร่นะครับสตรีมีครรภ์มีรอบเดือนไม่ควรลง ห้ามผู้ที่เป็นโรคผิวหนัง ไม่ควรแช่เกินสิบห้านาที งดอาหารเครื่องดื่ม นะครับแล้วก็ห้ามโดดน้ำดำน้ำงดใช้สบู่หรือแชมพู นี่นะฮะก็ถือว่าการแช่น้ำแร่นะครับ ก็ถือว่านักท่องเที่ยวต่างชาติ ค่อนข้างสนใจแล้วก็มา แช่น้ำแร่กันเป็นประจำนะครับจากข้อมูลนะครับ เรายิ่งเดินขึ้นไปใกล้ บริเวณน้ำพุร้อนมากเท่าใดนะครับเราก็จะ มีความร้อนมากขึ้นเท่านั้น นะครับก็มาดูครับ แช่น้ำแร่เพื่อสุขภาพน้ำพุร้อนหลายคนเรียกว่าน้ำแร่นะครับช่วยบรรเทาอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต ผ่อนคลายความเครียด ขยายหยอดหลอดเลือดทำให้ระบบเผาผลาญร่างกายดีขึ้นอันนี้อ๋อนี่เป็นข้อมูลที่น่าสนใจ แล้วก็เดี๋ยวเราเดิน ดูพื้นที่รอบๆก่อนนะครับแล้วค่อยลงไปแช่เนื้อแช่ตัวกัน บ่อนี้อุณหภูมิที่สามสิบหกองศานะครับก็ ไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ พอขึ้นไปก็ยิ่งร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็อยู่ใกล้ปากน้ำพุร้อน
นี่ไงเวลาฝนตกก็ถึงต้องขี่จักรยาน เพราะว่าน้ำมันลงมาจากภูเขา
ตรงแต่ง
เดี๋ยวเราจะไปดูโป่งน้ำร้อนท่าทราย นะครับดูจุดที่น้ำผุดขึ้นมานะครับก็สามารถเดินขึ้นไปเรื่อยๆได้ นะครับ
โอ้ฝรั่งเศสเป็นเลยขึ้นไปเขาก็ทำไมเขาก็มาแช่น้ำแร่
คอยพูดเล่น
อืม
น้ำซองว่าอะไรนะ
หอยพูดเล่น
หนู หนูว่าจังไงเกาะ
หอยพูดเล่น
เนี่ย ย่างหมูป่า
แต่ไม่ไหวแล้วแม่เดินไหวแล้ว
เราต้องย่อยอาหารก่อนนี้ถ้ากินอาหารมาเยอะไม่
นี่นะครับทางขึ้นก็ค่อนข้างจะสะดวก นะครับเป็น ถนนยางดีนะฮะ
ฉันจำได้โอ้นั่นไงที่หนูบอก
อืม
ไม่หนูหนูบอก
มันเป็นเรื่องธรรมดาที่นี่ค่ะคุณสัญญา
อะไรนะ
เราจะเป็นเรื่องธรรมดาของที่นี่นะคะ
เห็นเลยลิกินี่
ช่างก็เถอะ
เราไปลองห้องใหญ่แห่งยางอยู่ในเมืองค่ะ
เท่ากันนี่ เอาเท่าไปชูบนโลก
เท่าอีหลีบ่อยู่นี่
ไม่ใช่หรอก
อีกห้าสิบเมตรนะครับถึงโป่งน้ำร้อนท่าปาย
ไม่ต้องบอกเลย
ก็ในปายก็จะมี
เฮ้ยสวยจังเลย
โป่งน้ำร้อนเป็นระยะระยะ
จังเนี่ย
นะครับ
สวยมาก
นี่นะฮะก็เริ่มมี ควันพวยพุ่งก็แสดงว่า น่าจะใกล้ถึงบริเวณแล้วนะครับ
สวยจริง สวยมาก ค่ะ
คิดเลย พี่คุณจะไม่คิดหรอกว่า
นี่นะครับ ชาวต่างชาติ
พี่คุณจะไม่คิดหรอกว่าหนูเป็นคนระยองแต่คิดระยอง
มา เหรอ
ใช่
ไม่คิดหรอก เราคนทุกที่ นี่นะครับ
ตอนนี้คือต้องถ่าย
ถึงแล้ว
เรามาดูเฉยๆนะเพราะเราไม่ไหวแล้วต้องถ่าย
เอ็ม
เออ อิ่มแล้ว
ออ่างสระอีมอม้า
บริเวณนี้นะครับเป็น
อืม
บริเวณ
อืม
น้ำผุด
เออแค่นั้น
โป่งน้ำร้อนท่าปายอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง นะฮะก็จะนี่ครับผุดขึ้นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะ
ปกติจะมีพวกรีซอร์มาแช่นะคะแต่วันนี้ไม่มีเลย
ตรงนี้น่าจะอุณหภูมิเยอะใช่ไหม น่าจะร้อนที่สุดนะครับบริเวณนี้ ยิ่งไหลลงไปไกลเท่าไหร่ก็ยิ่ง อุณหภูมิลดลงฉะนั้น บริเวณที่เราแช่ น้ำพุร้อนก็ต้องอยู่ไกลๆนิดหนึ่ง อุณหภูมิสัก ยี่สิบต้นๆนะครับ นี่ บริเวณนี้ก็เป็นน้ำผุด เช่นกันนะครับนี่ผุดปุ๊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 ดขึ้นมา
ตอนตอนออกมาเดินก็ไม่เลย
นะครับ นี่นะฮะบริเวณจุดสำคัญ นี่นะฮะเป็นจุดที่ประเกิดบังเกิด น้ำพุร้อนก็อยู่ตรงนี้นี่เอง นะครับวันนี้เราก็ไปเที่ยว น้ำพุร้อนทั้งสามจุดนะครับในอำเภอปายก็จะเป็นลักษณะนี้เหมือนกัน อุณหภูมิตรงนี้ แปดสิบองศา นะครับน้ำก็จะถูก จัดการแล้วก็ส่งไปในพื้นที่ข้างล่างนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ให้ชม บรรยากาศน้ำพุร้อน ที่
ห้ามต้มไข่
ปายเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ ครับหลังจากเราเดินสำรวจ น้ำพุร้อนแล้วก็เป็นขั้นตอนของ การทดสอบ มาแช่เนื้อแช่ตัวนะครับในน้ำพุร้อนนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับซึ่ง บริเวณ แช่ ร่างกายในน้ำพุนะครับก็จะแบ่ง ออกเป็นส่วนๆนะครับนี่ก็มีนักท่องเที่ยวก็เริ่ม แช่เนื้อแช่ตัวแล้วนะครับ เที่ยว เอ็กกับนักท่องเที่ยวน้ำซอง เป็นไงบ้างครับแช่ตัวในน้ำพุเอ้ยน้ำร้อน
ไฮ
ฮะ
ฮอน
ฮ้อน
ไอฮอน
น้ำซองล่ะเป็นยังไงลูก ฮะสบายตัวไหม ไม่พูด นะครับก็น่าจะผ่อนคลายใช่ไหม หรือคิดไปเอง
ก็ผ่อนคลายนะลูก
<laughs> ผ่อนคลายจริงๆเนาะนี่นะฮะก็ ชาวต่างชาติก็เดินอยู่ฝั่งนู้นนะครับในการแช่ตัว
อะไรมันขึ้นได้
ผมก็แช่ตัวได้ประมาณ สิบห้านาทีนะครับก็ หยิบกล้องนะครับมาให้เห็นบรรยากาศว่า นี่คือทุนทางธรรมชาติที่สำคัญของปายแม่ฮ่องสอนนะครับ ดีมากเลยนะครับแช่เนื้อแช่ตัวก็ ทำให้การไหลเวียนของเลือดการไหลเวียนของโลหิตดีขึ้น เอาละครับคลิปนี้ก็ให้เห็น น้ำพุร้อนที่ปายสามารถแช่เนื้อแช่ตัวได้จริงๆนะครับ